บั้งไฟล้าน
เสียบยัง
บั้งสุดท้าย
บ่เสียบมันใช้สอด
ของ
กล้ามัน
ทีมงานนะครับบ้านนาโพของเรานะครับตามที่นำเรียน
เออแม่งความมันบอกอีดี เขาเสียบประกามเสียบ
ครับ
บ่
เมาผีได้ครับผมมีกระจุดเมาผี
ประกามมันบอกว่าเขาสอดแบบอันนึงเสียบไว้อันนึงบ่เสียบไปแล้วสอดก็แม่นสอดไปเสียบ เออก็แม่น
เอาละครับจะจุดในการท่านประธานสตรีนะครับคุณสุเนศพงเสนาพร้อมแล้วจุดเลยครับ ขอ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จงคุ้มครองอย่าให้มีภัยอันตรายเกิดขึ้นเจ้าที่เจ้าฐานขอให้บั้งไฟได้ขึ้นสู่ท้องฟ้าอย่างสง่างามอาบัดนี้ก็ได้ทำการจุดแล้วครับก็ ทีมงานนะครับ หน่วยการนำการขอเสียงตบมือดังๆอีกครั้งนะครับ เอาละครับตอนนี้บั้งไฟลูกหนู บั้งไฟมาก็จะวิ่งไปตามเส้นลวดนะครับไปแล้วนะครับ เอาละครับนาทีระทึกใจใกล้เข้ามาทุกขณะครับพี่น้องจับตามองดูให้ดี
เย่เย่
ไปยังนะครับผู้ตะไล
พอแล้วพอแล้ว
นะครับผู้ตะไลกำลังจะถึงแล้วจะทำการระเบิดตูมตามขึ้นมานะครับ
พอแล้ว มีบังไฟ มึงกับเบิ่งอันตะไล
อดใจรอนิดเดียว
กูบ่แตก เขาแล้วเขาแล้ว เออเบิ่งนะเบิ่งนะ
ครับเอาละครับตะไลลูกแรกนะครับวิ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าให้สัญญาณว่าจะได้ชม บั้งไฟ
เบิ่ง
เอาอดใจรออีกนะ
เรื่องนี้จะสั่งไป
ผู้นะครับ จะได้ส่งสัญญาณว่าจะมีการบั้งไฟล้านให้พี่น้องได้ชมกัน
นี่ ลอยไปเลย
ในวันสุดท้ายปิดท้ายรายการขอให้ขึ้นอย่างสง่างามขอให้สมความปรารถนาของเจ้าของเจ้าภาพด้วย
เฮ้ย เด็ก เฮ้ยลงเลย
นะครับเจ้าที่เจ้าฐานเจ้าที่เจ้าฐานก็ขอให้คุ้มครองพี่น้องมาดูด้วย
ลงไก่ บ่ต้องเอาดอก เป็นหยังลมพัดไปแล้วบ้าจะไม่ลงไก่นี่มึงเบิ่ง มึงเบิ่ง
ท้ายนะครับผู้ ตะไลไหลขึ้นมาแล้วเอาละครับใกล้จะถึงเวลานาทีสุดท้ายของการกด อย่างสวยงามเลยนะครับโอ้โห สุดยอดสุดยอดขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งนะครับ
รถไฟบ้านแต่เลิกก็นั่นเริ่มแล้ว รถไฟบ้านโคตรโซ
ครับก็ขอขอบคุณที่คุณน้องคุณตาคุณยาย ที่มาร่วมกันสนับสนุนส่งเสริมงานประเพณีบ้านนาโพ ปีหน้าฟ้าใหม่นะครับก็คงจะพบกันอีกครั้งหนึ่ง ครับก็ขอขอบคุณอบจนะครับเจ้าของเครื่องเสียง นะครับจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดที่นำเครื่องเสียงมาสนับสนุน
รถบ้านเจ้าเราต้องเลิกไหม
ครับพี่น้อง ครับผมนายพิทักษ์พลเสนานะครับผู้ใหญ่บ้านบ้านนาโพหมู่ที่5ครับเป็นตัวแทนของชาวบ้านนาโพ ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับพี่น้องชาวบ้านนาโพ นะครับผู้มีส่วนเกี่ยวข้องและก็หัวหน้าหน่วยราชการต่างๆนะครับบ่ว่าเป็นองค์การบริหารส่วนตำบลโพไซองค์การบริหารส่วน จัง